ขอให้ท่านมีความสุขในวันใหม่ อยู่ในหัวใจดวงเดิม ฝาก ธรรมะไปถึงท่านผู้ฟัง เพื่อให้คนฟังเข้าถึงธรรม จากหลวงพ่อของฉัน เราอยู่เพื่อแก้ไข ให้เราอยู่เพื่อปรับปรุง สิ่งทั้งหลายให้มันก้าวไปข้างหน้า คนดี ย่อมจะนำประโยชน์เข้าสู่หมู่คณะ และก็ตนเอง ส่วนคนชั่วย่อมจะนำความทุกข์ มาให้แก่หมู่คณะ หรือนำความชั่วเข้าสู่ จิตใจของตนเอง เลือกนำเอาส่วนดี ไปใช้ จะได้เกิดปัญญา